จะมีความโดดเด่นกว่าเนื้อที่ผมเคยใช้มาครับเพราะว่าเป็นการเลี้ยงที่ค่อนข้างดีครับเลี้ยงแล้วก็ใช้อาหารที่มีคุณภาพสูงในการเลี้ยงแต่ราคาก็ไม่ได้แบบแพงจนเกินไปครับสามารถเอามา ตัดแต่งแล้วก็ ตัดเป็นเนื้อขายในร้านได้ซึ่งผมก็ไม่ได้ตั้งราคาสูงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเนื้อเจ้าอื่นอีกถือว่าราคาเท่าๆกันแต่คุณภาพนี่จะสูงกว่าครับ รสชาติจะเข้มข้นครับเข้มข้นแล้วก็ได้กลิ่นหอมของวากิวจริงๆครับแล้วก็เนื้อนี่จะออกเป็นสีชมพูนะครับก็คือมันจะมีปริมาณไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อเยอะกว่าแล้วก็นุ่มครับที่สำคัญคือนุ่มมันจะมีเอกลักษณ์คือ มันจะมีส่วนผสมของอาหารที่ใช้ในการขุนน่ะคืออาหารคุณภาพดีเนื้อออกมามันก็หอมแล้วก็นุ่มแล้วก็มีรสสัมผัสที่ดีครับผมวัตถุดิบที่ดีส่งผลกับร้านยังไงใช่ไหมครับคือลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำครับแล้วก็สั่งแต่ส่วนเดิมๆที่นำมาจากฟาร์มส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งกันเยอะมากครับ